สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นวันที่ดาวอังคารกับดาวศุกร์ย้ายราศีนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีมีน เดี๋ยวมาดูว่าดาวอังคารกับดาวศุกร์ย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีมีนนะคะ อ่ะ เรามาดูกันวันที่ สิบห้า มกราคม ดาวอังคารจะย้ายจากราศีธนูมาที่ราศีมังกร อยู่ที่ราศีมังกรเนี่ยจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีนี้มาอยู่ในที่ราศีมังกรปุ๊บ ดาวอังคารดวงนี้ที่ตำแหน่งมหาอุด มหาอุดก็คือสูงส่ง อ่า มากมาย เอ่อ มีความเข้มแข็ง อ่า แข็งแรง แข็งแกร่งเลย ทีนี้ของคุณเนี่ย เอ่อ ดาวอังคารเนี่ยมาอยู่ในราศีมังกร อยู่ในเรือนเสาเนี่ย อังคารอยู่ในเรือนเสา เขาเรียกว่าคู่อุบัติเหตุ คู่ขัดแย้ง อ่า คือในทางโหราศาสตร์อ่ะ คู่นี้ถ้าเจอกันอ่ะ มันก็เหมือนฟืนไฟ ทีนี้ฟืนไฟถ้าไม่เชื่อไฟพวกนั้นอ่ะ มันอาจจะเป็นไฟเครื่องไฟอารมณ์ ความอารมณ์ร้อนนี่แหละ เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ยังเป็นในคู่เรื่องของคู่ภัยธรรมชาติอีก คู่ภัยธรรมชาติเป็นเรื่องของอะไรบ้าง เรื่องไฟ เรื่องของแผ่นดินไหวก็ได้ ในเรื่องของ เอ่อ ดินถล่ม ประมาณนี้ ดินสไลด์ก็ได้ หรืออุบัติเหตุบนท้องถนนเองก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นความวุ่นวายทางทางแต่ละประเทศอาจจะเป็นการประ ประท้วง การก่อจลาจลหรืออะไรก็ได้ หรือประเทศระหว่างประเทศมาเรื่องของความขัดแย้งก็ได้นะคะ เออ อันนี้ก็ต้องดูแต่ละที่เนาะ ทีนี้ของคุณน่ะดาวอังคารเป็นเรื่องอะไร ดาวอังคารคุณเป็นดาวที่เรือนกดุมภะ อยู่ในเรือนราภะ แล้วก็เป็นดาวที่เรือนสุภะ ก็อยู่ในเรือนราภะ ถือว่าเรามองในมุมดีนะ เป็นเรื่องที่ดี อ่า การเงินอยู่ในเรือนราภะเป็นเรื่องดี เดี๋ยวมาดูกัน กดุมภะราภะเนี่ย คุณจะได้เงินจากความขยันขันแข็งของคุณ เออ ได้ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของได้ เอ่อ ได้จากการเสี่ยงโชคก็ได้ ได้จากลาภยศ คือลาภยศคือว่าบางคนน่ะเลื่อนยศแล้วเนี่ย ลาภคุณเป็น เป็นเลื่อน เลื่อนขั้นยศอะไรประมาณนี้ก็เป็นเงินเหมือนกันใช่ไหมคะ อ่า ตรงเนี้ย ทีนี้มาอยู่ในเรือนคู่ขัดแย้งคู่อุบัติเหตุเนี่ย เราก็มองว่าถ้าได้เนี่ยอาจจะได้พอประมาณ เออ อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ได้ หรือถ้าได้มาเต็มเม็ดเต็มหน่วย บอกได้เลยว่ามันมีเหตุให้คุณต้องจ่ายออกไป จ่ายออกไปแบบไหนเนี่ย ให้ดูของแต่ละคนนะคะ บางคนได้มาเนี่ย ได้มาแล้วเนี่ยมันมีเหตุคือสมมุติได้เงินมาอ่ะสมมุติได้คุณเสี่ยงโชคคุณได้เงินมา คุณก็ต้องเงินไปจ่าย หนี้ไปจ่ายอะไรของแต่ละคนใช่ไหมนอกจากบางคนที่ไม่มีหนี้สิน มันอาจจะไปจ่ายเรื่องของค่ารักษาพยาบาลหรือเปล่าถ้าได้มานะคะ เพราะมันเป็นเรื่องของคู่อุบัติเหตุคู่ขัดแย้งเนี้ยอ่าก็ต้องระมัดระวังนิดนึงหรือเงินที่ได้มาหรืออะไรที่ได้มาเนี่ยลาภผลที่ได้มา มันอาจจะต้องมีการเอ่อแบ่งสรรปันส่วนทีนี้การแบ่งสรรปันส่วนนะระมัดระวังเรื่องการไม่ลงตัว อ่าการไม่ลงตัวปุ๊บมันเรื่องผลประโยชน์นี่มันมีโอกาสที่จะ เกิดการทะเลาะกันได้นะคะ ด้วยไม่ด้วย เหตุผลกลใดก็ตามเนี่ยมองว่า ถ้ามันมีอะไรที่มันมีขัดแย้งกันน่ะ ขอให้คุยกันดีๆเจรจากันให้ดีๆค่ะ ปัญหาเนี่ยมันจะได้จบลงแบบไม่ต้องเจ็บตัวแต่ถ้ามันคุยกันไม่ลงตัวเนี่ยมันมีโอกาสเจ็บตัวเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ดูแต่คนแล้วเนาะ ทีนี้ดาวอังคารเองก็ดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยสุภะราภะตัวคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จ เกิดขึ้นอ่าจะเป็นตัวเงินก็ได้หรือตัวลูกค้าก็ได้บางคนน่ะจะมีเอ่อ มีความสุขมีความสำเร็จเกิดขึ้นอ่ามีคนส่งเสริมหรือบางคนมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคก็ได้บางคนน่ะจะได้คุณพ่อเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่บุญกุศลคุณเนี่ยให้โชคลาภคุณก็ได้ บางคนตำแหน่งหน้าที่การงานคุณก็เกิดลาภผลได้เหมือนกันเห็นไหม แต่ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในเรือนแบบเนี้ยอยู่ในเรือนคู่ขัดแย้งน่ะคิดว่า ไอ้สิ่งที่จะได้เนี่ยบางทีมันอาจต้องมีการติดขัดก่อน คือติดขัดหมายว่าอาจจะ จ่ายได้ล่าช้าเออติดเรื่องอะไรล่ะหรือเราได้มาอาจจะได้พอประมาณก็ได้เพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ย เอ่อ หน้าที่การงานคุณทำอะไรกันแล้วสถานการณ์ตรงนั้นคุณมีเรื่องอะไรอยู่นะคะแต่ยังไงอ่ะไม่ว่าอะไรก็ตามคุณดูนะว่าราศีมีนของคุณน่ะคุณมีดาวเกตกุมลัคนาคุณอยู่เนี่ย ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น นึกถึงบุญกุศลที่คุณทำหรือคุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นนั่นแหละ ที่คุณเคารพนับถือน่ะ ก็สามารถทำให้ปัญหาตรงนั้นคุณคลี่คลายไปทางที่ดีได้เหมือนกันนะคะเพราะไม่รู้ว่า จะเจออะไรกันตรงนี้นะแต่เพียงอย่างเดียวว่าในกรอบระยะเวลานี้ ถ้ามันมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นขอให้ใจเย็น อย่าเพิ่ง หุนหันพลันแล่นอย่าเพิ่งบุ่มบามนะรอดูสถานการณ์กันให้ดีๆอ่าโอเคนะคะ ทีนี้ที่ดาวศุกร์กันบ้างนะคะดาวศุกร์วันที่ สิบห้ามกราคมเนี่ยจะย้ายจากราศีธนูมาที่ราศี มังกร มาอยู่ที่มังกรเนี่ยจนถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า ทีนี้ดาวศุกร์อยู่ที่ราศีมังกรเนี่ย ก็เป็นเรื่องดีหนึ่งนะ เป็นตำแหน่งทีวีโชค ทีวีโชคคือได้โชคจากผู้หญิง หรือมีผู้หญิงให้ความช่วยเหลือก็ได้ค่ะ แต่ทีนี้ว่าเขาเนี่ยอยู่ในเรือนเสา อันนี้ก็เป็นคู่ศัตรูเหมือนกัน ศุกร์ในเรือนเสาคือคู่ศัตรู แสดงว่าอาจจะมีทั้งมุมดี มุมไม่ดีก็ได้นะคะ อันนี้ดูดีๆนะ ของคุณเนี่ยเป็นเรื่องอะไร ของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนสาชะ อยู่ในเรือนราภะ และเป็นเรื่องของมรณะ ก็อยู่ในเรือนราภะอีก อยู่ในเรือนที่ดีเนี่ย ดี แต่มันอาจจะมีส่วนเสียอยู่บ้าง ส่วนเสียอยู่บ้างของแต่ละคนมันแตกต่างกันไปนะ อ่ะ ทีนี้ดูกัน สาชะหรือราภะเนี่ย เพื่อนฝูงคุณน่ะจะให้โชคลาภกับคุณ แต่อาจจะให้พอประมาณไหม เออ ต้องไปดูตรงนั้น หรือการติดต่อสื่อสาร การเดินทางต่างๆคุณนะทำให้เกิดโชคลาภเหมือนกัน แต่อาจจะเกิดโชคลาภแบบที่คุณไม่ได้ดั่งใจคุณเอง อ่ะ สมมติคุณตั้งเป้าไว้ สมมติว่าคุณเดินทางไปไหนไปทำอะไรไปค้าขายของคุณอ่ะ เออ ฉันตั้งยอดไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะขายได้สักพันหนึ่ง ผลปรากฏว่าอาจจะขายได้ประมาณสัก เอ่อ อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดร้อยหรือเปล่าล่ะ อ่ะ ประมาณนี้แหละ ก็ต้องดูนะ เพราะว่าไอ้ เอ่อ เป้าของแต่ละคนเนี่ย มันจะมากน้อยเนี่ย พอประมาณเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน บางคนหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นก็ว่ากันไป บางคน เอ่อ โชคลาภได้จากการเสี่ยงโชคอะ ถือว่าถ้าได้จากการเสี่ยงโชคเนี่ย ก็มองอย่างนี้ว่า เอ่อ บางทีอ่ะ มันอาจจะได้ไม่ได้พอประมาณ ทีนี้ได้พอประมาณแต่คนก็ไม่เหมือนกันอีกแหละ บางคนซื้อมากซื้อน้อยล่ะ แล้วบางคนซื้อยาวกันแบบซื้อโอ้โห สิบกว่าใบ ยี่สิบใบ ถูกทีก็ได้แต่ว่า เอ่อ สมมุตินะ ถูกทีได้เงินแสน แต่ไอ้ที่ซื้อไปอะต้องกี่หมื่นอะ พอมาหักลบกบหนี้แล้ว มันก็เหลือไม่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ทีนี้ดาวศุกร์เองกับดาวเจริญมรณะด้วย มรณะราภะ เรามองในมุมบวกก่อนเนาะ บางทีลาภผลของคุณจะเกิดจากบุคคลอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งให้คุณมีโชคลาภ เอ่อ บางคนคุณแม่ให้โชคลาภก็ได้ บางคนได้มรดก หรือบางคนมีโชคลาภจากต่างถิ่นต่างแดน ทีนี้ต่างถิ่นต่างแดนดูก่อนนะ คุณมีญาติพี่น้องไหม คุณมีธุรกิจไหม คุณทำสื่อออนไลน์ไหมนะคะ โชคลาภก็เกิดจากการเสี่ยงโชคอีก คืออะไรอ่ะ เอ่อ มรณะ มันเป็นอะไรที่เก่าๆ ถ้าคุณชอบเสี่ยงโชค ตัวเลขเก่าๆ คุณก็มาเล่นกันใหม่ หรือเป็นเรื่องของ อืม บางคนจะมีสินค้าเก่าๆคุณเองก็ได้ เอามา เอ่อ เซลล์ อ่า มันอาจจะเกิดรายได้คุณก็ได้ แต่เกิดแล้วมันก็เกิดพอประมาณนะคะ ให้ดูแต่คนว่ามันเป็นเรื่องอะไร ลองไปปรับเปลี่ยนกันดู แต่ทีนี้ถ้าเรามองในมุมลบนิดนึง เอ่อ เดี๋ยวฝากไว้นิดนึง อย่างใครชอบเสี่ยงโชค อ่า เช่น ถ้าคุณเห็น อ่า พวกอุบัติเหตุ อะไรพวกเนี้ย อายุ ทะเบียนรถก็ได้ หรือบางทีเนี่ย เรามองว่าอะไรเก่าๆเนี่ย ที่บอกอ่ะ อาจจะเป็นตัวเลขเก่า หรือคนเก่าๆ อะไรเงินเก่าๆ เช่น เงินที่คุณคิดว่าคุณสูญเสียไปแล้วเนี่ย คุณอาจจะได้ในรอบระยะเวลานี้ก็ได้ แต่ได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้พอประมาณนะคะ เรามองมองในมุมลบกัน มุมลบเนี่ย มรณะคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย เกิดขึ้นกับรับผลของคุณ คืออะไรล่ะ บุคคลอื่น เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย จะเกิดกับรับผลของคุณ ถ้ามามองให้เห็นภาพ เช่นเนาะ สมมติว่าคุณแม่คุณยกมรดกให้คุณ อาจจะมีพี่น้องบางคนเขาไม่เห็นด้วย มีการคัดค้านกันเกิดขึ้น อย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่คือการยกตัวอย่างนะ แต่ในชีวิตจริงของทุกคนเนี่ย ไม่รู้ว่าสถานการณ์ตรงนั้นคืออะไร เพียงแต่บอกได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ เอ่อ ให้คุณต้องมีความกังวลใจ มีความกุ้มใจของคุณนั่นแหละ ทีนี้เราก็มองงี้ว่า ถ้าเรามองในมุมโหราศาสตร์เนี่ย ดาวศุกร์เป็นตัวแทนเรื่องของการเงินกับความรักได้ การเงินก็คิดว่าเนี่ยคุณอาจจะได้เงินอะไรเข้ามา หรือมี เอ่อ ผู้หญิงเข้ามาช่วย อ่า ช่วยเรื่องอะไรล่ะ ไกล่เกลี่ยปัญหาที่มีกันไหม หรือว่าให้หรือช่วยเหลือเรื่องการเงินไหม แต่ก็จะช่วยเหลือคุณแบบพอประมาณก็ได้นะคะ อันนี้ดูโดยคนแล้วเนาะ ทีนี้ถ้ามองในเรื่องของความรักบ้าง อ่า ความรัก คนมีคู่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องความหึงหวง การน้อยอกน้อยใจ การ การงอนกันเกิดขึ้น แม้กระทั่งถ้าตัวคุณเองหรือคู่ครองคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์โดยพื้นเดิมและ เป็นคน friendly ทั้งคู่เนี่ย อาจจะมีคนเข้ามาชอบ แต่เรารู้ตัวแล้วนี่ เรามีสติ เออ เอ้ย เราแต่งงานแล้ว ไม่สน ปัญหาความรักไม่เกิดขึ้น แต่อีกอย่างหนึ่ง ถ้าตัวคุณหรือคู่ครองคุณเอง เห็นคนสวยคนหล่อ เออ อยากจะไปจีบ ถ้าคุณออกไปจีบเนี่ย ปัญหาตามมาแน่ เรื่องความรักเป็นเรื่องของคนสองคนที่จะต้องบริหารจัดการกันให้ดีๆนะคะ ถ้าทุกคนน่ะ คนที่แต่งงานน่ะ ท่องไว้เลยว่า ต่อให้มีใครเข้ามาละมากมายหลายคน ฉันแต่งงานแล้ว ศีลข้อสามเนี่ย ให้ให้ให้จำไว้ขึ้นใจเถอะ เรื่องความรักคุณน่ะ มันไม่เกิดแน่ๆนะคะ อันนี้ต้องไปดูแต่คนแล้วนะ ทีนี้มองคนโสดบ้าง คนโสดเนี่ย อ่า อาจจะมีเพื่อนแนะนำก็ได้ หรือเจอจากการติดต่อสื่อสารการเดินทางเอง หรือเจอจากเพื่อนเนี่ย มาขอเป็นแฟนก็ได้ เออ แล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ เป็นคนที่ผิดหวังเรื่องความรักมาแล้วก็ได้ เป็นคนที่กำพร้าคุณพ่อคุณแม่มาแล้วก็ได้ เป็นคนที่มีโรคประจำตัวก็ได้เหมือนกัน ทีเนี้ยทุกอย่างเนี่ย อยากว่าขอให้ใช้ระยะเวลาในการศึกษานิสัยใจคอให้ดีๆ เพราะว่าถ้าดาวศุกร์อยู่ในเรือนเสาร์เนี่ย มันต้องมีความกังวลเรื่องความรักแน่นอนนะคะ เจรจา เรียกว่าใช้เวลาดูดีๆ คนหาคู่ก็เหมือนคนหาคู่ผ่านแอปเหมือนกันค่ะ ดูกันให้ดีๆ ทีนี้ใครที่ความรักผิดหวังตลอดเนี่ย ลองไปดูดวงดูว่าพื้นเดิมเราอะเรื่องความรักดีไหม ถ้าความรักดีก็มีไป แต่ถ้าความรักไม่ดีไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินเถอะค่ะ เพราะเอ่อจะได้ไม่พบความผิดหวังอีก มีเวลาแล้วเราไปพัฒนาหน้าที่การงานให้เจริญเติบโตให้ได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดที่คุณอยากได้ ไม่ต้องไปเปย์ใคร เพราะส่วนใหญ่สายเปย์จะผิดหวังว่าสมหวังอีก ใครตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ยลองถามใจตัวเองที่ดีว่าพร้อมที่ทำหน้าที่สามีภรรยาหรือยัง ครอบครัวคุณครอบครัวเขาต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะศาสนาเขามีข้อจำกัด นิสัยไลฟ์สไตล์แต่ละคนเนี่ยเหมือนกันไหม แตกต่างกันยังไงก็ว่ากันไปนะคะ ลองไปดูกันดู ทีนี้ถ้ามามองในเรื่องของความรักละ หุ้นส่วน อ่า คุณมีหุ้นส่วนไหม หรือใครจะคุณชวนลงทุนอะไรก็ตาม นั่นแหละ ดูกันให้ดี ขอให้ทำทุกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรนะ อย่าคุยกันปากเปล่า เรื่องผลประโยชน์มันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วนะคะ อ่า ไม่ใช่บางคนก็ไม่มองเรื่องนี้ละ เป็นคนโสด ไม่มีใครเลยค่ะ หุ้นส่วนก็ไม่มีค่ะ อ่า คุณดูนะ มันมองได้อีกว่า คุณชอบซื้อของเปล่าล่ะ อืม นั่นแหละ คุณซื้อของใครอ่ะ ดูว่าสินค้านั้นมันตรงปกไหม สินค้ามีการสูญหายระหว่างทางไหม หรือสั่งของ เอ่อ มาส่งแล้วอยู่คอนโดคนอื่นหยิบไปเงี้ย อ่ะ เนี่ย ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ก็ต้องดูแต่คนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็คลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนได้พบแต่ความดีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ